พามาเบิงฟาร์มหนูน้องเต้จ้ะ มื้อนี้เพิ่นทำความสะอาดบ่อหนู
ครับ
จ้ะน้องเต้ทักทายท่านผู้ชมนะลูก
สวัสดีครับ
จ้ะน้องท่านว่า
สวัสดีครับ
เฮ็ดจั่งใดแน่ลูก
กะตักออกซื่อๆนี่ล่ะแล้วก็เอานี่
EM บ่
แม่โอ้อันน้ำส้มควันไม้
โอ้น้ำส้มควันไม้
EM เฮามันเบิดก็เลยบ่ผสมแต่ว่าคันมันยังก็ผสมคือเก่า บ่ทันได้ไปซื้อ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวหนูออกอยู่บ่ลูกอยากบ่
เอาออกอยู่
บ่
มาใส่นี่
เอาไปพัก
เราต้องมีบ่อว่างไว้บ่อหนึ่ง
บ่
สมมุติว่า บ่อนี่ว่าง เราก็ตัก อันขี้หนูขี้หยังออกทำความสะอาดบ่อแล้ว เราก็เอาตัวนี้มาไว้นี่ แล้วเราก็ตักตัวนี้ออก แล้วก็เอาตัวนั้นมาไว้นี่
โอ
ส้ลับสลับมาเรื่อยๆ
แต่ละแถวต้องให้ว่างไว้บ่อหนึ่งบ่ลูก
แม่น
โอ้
แต่ขึ้นหลายแท้
อิหยังหลายขี้หนูบ่ลูก
หนูแม่นหนูนั่นน่ะ
หนูหลายตัวมันจังสิพอขายให้ลูกค้าลูก ถ้าหนูน้อยลูกค้ามาซื้อบ่มีเพิ่นก็
ดีๆ
บ่มาซื้อของเฮาตลอดตัว
ตัวนี้บ่ต้องหูทิ้ง
ตักแต่ละเทื่อนี่บ่ในโรงเรือนตัวนี้ได้จักสอบลูกนี่ มันมีสองโรงเรือนพี่น้อง
ส่วนมากเราก็บ่ได้ตักออกเทิงเบิดเลยเนาะ
จ้ะ
ก็แล้วแต่บ่อลางเทื่อก็ 4-5 บ่อ ก็ได้2 สอบ 3 สอบ
สี่ห้าบ่อได้สองสามสอบ นี่ล่ะคือผลผลิตจากการเลี้ยงหนูพี่น้อง เวลาเฮ็ดธุรกรรม เกี่ยวกับหนูต้องใส่ผ้าปิดจมูกด้วยจ้ะเด้อพี่น้อง
ก็จะมีฝุ่นแหน่
สิมีฝุ่นแน่จ้ะ
ก็เอาอันนี้สีดลงเรื่อยๆ
แม่เบิ่งนี่
ครับครับ โอ้ต้องฉีดน้ำส้มควันไม้ลงน้ำ
แม่
อันนี้ ต้องเอาออกเบิดเกลี้ยงเลยบ่ลูก
แม่น
อ๋อ
มันสิเบิ่งสะอาดนำ
จ้ะทำความสะอาดบ่อ อ้ายเฮ็ดหยังซอย นี่อ้ายท่านว่าเฮ็ดหยังซอยอ้ายเต้
แม่เบิ่งนี่
โอ้นี่ขี้หนู
ก็สิเต็มละ
ครับครับ บ่อเดียวบ่ลูกนี่
อันสองบ่อ
สองบ่อเกือบเต็มสอบ
บ่อนี่ก็น้อยๆดอก เอาหนูไปเฮ็ดเที่ยวนั้น
จ้ะ
บ่อก็เลยว่าง
โดนปานใดลูกเฮาจังเฮ็ดเทื่อหนึ่งนี่ทำความสะอาด ถึงเดือนบ่
ถึ
แต่ละบ่อ
ง
เดือนละเทื่อบ่
แม่น
นี่สองบ่อเด็ก ได้กายเคิงแล้วล่ะ
อยากเต็มเถอะ อยากเอากระสอบมาใส่
เฮาก็ลดค่าปุ๋ย
เต็มโอ้ย
ในสวนไปได้หลายเติบได้พี่น้องเลี้ยงหนูนี่
แม่น
เกี่ยงละ
ขี้หนูกับ พอปานกันกับขี้ไก่
จ้ะ แต่ว่ามัน
พี่เต้เบิร์ดละบอก
อาจสิเข้มข้นกว่าเนาะขี้ไก่เพิ่นสมแกบมานำนะพี่น้อง
เบิดแล้ว แม่น
อันนี้ขี้หนู
ไม่
แต่ว่าเฮาก็เอาข้าวเปลือกให้กินนำมันก็สิมีแกบนำแหน่นิดหน่อย
แม่น บ่นี่บ่ทันหลายเอาบ่นี่
กิจกรรม ของเด็กๆ อนาคตเจ้าของฟาร์ม มี FC เพิ่นคอมเมนต์ว่า การเว้าการจาคือ อิหยังล่ะเพิ่นว่าเจ้าของฟาร์มบ่เต
โอ้ ตัวนี้หางมันคือสั้นแท้
ตัวใหญ่เลย
อันนี้หนูแม่พันธุ์
โอ้เอามาใส่นี่บาดนี้
แม่น
คือสิเอาขี้เพิ่นออก
แม่น
ทำความสะอาดออก ก็ต้องย้ายมา ต้องมีแนวคีบบ่ลูก
แม่น
โอ้นี่ผู้คือแม่นี่
ตัวแม่มีแต่ตัวแม่เด้อ
แม่ บ่
เอาตัวแม่มาพักไว้นำกัน ตัวแม่เพิ่นก็เคยมีลูกแล้วล่ะนี่
จ้ะ บ่แม่นแม่สาวเนาะ
แม่น
ตัวใหญ่นะ
เป็นหยังคือบ่ได้ทำความสะอาดดูลูก บ่
คันเราทำความสะอาดดูมันก็ หนูเราก็บ่ค่อยกินอาหารครับ
โอ้
เบิร์ดละบอยเต้
มันก็บ่ ชินนะครับ มันก็บ่คืออยู่เรือนเจ้าของ ต้องมีกลิ่นนำ
เพิ่นโอ้กัดหูทันว่าซะเนาะ
อย่า
จั่งซี้เราก็ต้อง
อย่าไปฝุ่นแม่สิไปถ่ายเบิ่งขี้หนูอ้าย
นี่ เอาขี้เพิ่นนี่
โอ้แข็งแรงเว้ย นี่เป็นก้อนเป็นก้อนเนาะ
เอาไปใส่ในบ่อที่เราย้ายไปนำ
บ่
เพราะว่าให้มี กลิ่นของเพิ่นนำ
โอ้เอาขี้จากบ่อเก่าที่เพิ่นอยู่นี่
แม่นครับ
ไปใส่ในบ่อใหม่ที่ทำความสะอาดออกแล้ว
ครับ
ประมาณเท่าใดล่ะลูก ส่ำนี้บ่
เอาจักส่ำหนึ่งนี่ล่ะเอาจัก2กำ
2-3 กรัมโอ้ มีเทคนิคอยู่ตัวนี้
เอ้ยเต้ใส่ตัวนี้เลย ยันมือเปื้อน
เออย่านโอ้ย่านอ้ายมือเปื้อน <laughs> เทใส่ตัวนี้เพิ่นว่าน้องเพิ่น
นี่ ตักใส่กระสอบไว้ก็เอาไปใส่สวนได้เลยครับ
เออ จ้า นี่แห้งดีเนาะลูกเนาะขนาดบ่ได้ตากเนาะ
แม่น แห้งดี
เฮาต้องตากก่อนอีกบ่ลูกหรือว่าจั่งใดนี่
เอาไปก็เอาไปใส่เลย บ่ต้องตากบ่ต้องหยัง
บ่ได้เฮ็ดนำลูกจักเทื่อเด้อพี่น้องก็เลยถามแหน่มีแต่ลูกเฮ็ด
ตักใส่กระสอบไว้ ลางเทื่อก็6-7 สอบก็จั่งเอาลงไปนา
จ้า
ลงไปสวน
เพิ่นว่าสิเอาไปใส่หม่องสิปลูกถั่วดินให้แม่แม่นบ่นี่
คิดว่า
เออหน้าที่ปลูกเป็นของแม่ หมู่เฮ็ดกิจกรรมม่วนนี่ก็ของลูก
ไปไถเตรียมดินไว้แล้วครับ
ไถหลายๆรอบให้แม่แหน่เด้อลูกเด้อให้ดินมันนวลเลยนะ มันสิลงหัวดี เทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะในการ
แม่น
ทำความสะอาดบ่อ
แม่ก็สิเต็มแล้ว
สีกนำกัน
ครับ สีน้ำส้มควันไม้ใส่ คันมันคือบ่มีกลิ่นเนาะลูกเนาะ
แม่น
ถ้ามันบ่เปียกมันก็สิบ่เหม็นเด้เนาะ
แม่นมันก็จะบ่เหม็น
ถ้ามันเปียกมันสิเหม็นพี่น้อง <laughs> มันแห้งดีบ่แห้งดีเอาคือบ่ไปนั่งอยู่หน้าบ้าน ให้อันมาวินนั่งเฝ้าหน้าบ้านให้ มาถ่ายคลิปอ้ายเฮ็ดเวียก
เดี๋ยวไปเอาอันแนว เอาบักจกก่อน มันขวดบ่ขึ้น
จ้ะนี่บ่อหนึ่งพี่น้อง อีฝั่งนี่ โรงเรือนหนึ่งมีสองโรงเรือน ก็พอได้หมุนเวียนอยู่จ้ะมีหนูจำหน่ายตลอดพี่น้อง เรื่อยๆเลยจ้ะบัดนี้ ที่แรกนั่นก็หนูบ่ใหญ่บ่ทันเนาะเต้เนาะ
แม่น
หนูนี่สิอยากให้ท่านขาย กะประมาณนี้แหละพี่น้องจักบ่อละลูก เดี๋ยวแม่สิปิดคลิปอยู่นี่เลย
ไล่ไป70 บ่อเลย
70บ่อเนาะ
แม่นประมาณ
สิมีหนูขายทุกมื้อ
ครับ
เบิดเดือนเลยเนาะ
แม่นครับ
มันสิออกลูกต่อๆกันพี่น้อง
มันสิต่อกันไปเรื่อยๆ
เออ
เฮ็ดให้หนูเราบ่ขาดนะครับ
จ้ะ
แต่ก่อนนี่มีเท่าใดล่ะ50บ่อ
จ้ะ
ประมาณ50บ่อ
ยังบ่พอเนาะ
แม่น
ไม่พอขาย
ครับ
เดี๋ยวนี้พอขายแล้ว <laughs> ใครมาถามย่ำได้ก็ได้เนาะ
ครับ ใหญ่ทันนะครับ แม่น
จ้ะ ประมาณนี้พี่น้อง
ครับ
อ้าวเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะลูกเนาะพามาเบิ่งวิธีทำความสะอาดบ่อหนูจ้ะ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ
จ้ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า